ซึ สีเหอมาแล้วเหรอ พอดีเลยข้ามีของจะให้เจ้าดูเนี่ย
กระดาษแผ่นหนึ่ง ดูสิพี่สีหน้าของเจ้า รู้สึกสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้
ที่ไหนกัน ถ้าไม่เชื่อก็เปิดดูสิ รับรองว่าของดีแน่
ฮะ นี่วาดอะไรนะ ไหหนึ่งอัน ยังมีคนตกลงไปข้างใน ข้างๆยังมีเด็กชายและเด็กหญิงอีกอะ นี่ นี่ไม่ใช่ข้าหรือไง สองคนที่อยู่ข้างๆข้า ก็คือเจ้ากับศิษย์พี่หญิง
ก่อนหน้านี้ที่พูดกันถึงเรื่องนี้ใต้ต้นท้อข้าก็นึกขึ้นมาได้แล้ว เป็นยังไงบ้าง ว่าได้ไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะ
เกินไปแล้ว วาดข้าให้ดูน่าเกลียดและน่าสมเพชแบบเนี้ย
อืมเปล่าสักหน่อยแค่ไม่ได้วาดมั่วนะสถานการณ์ตอนนั้นเป็นแบบนี้จริงๆ ดูรูปนี้สิ เจ้าแอบเผามันเผาจนหน้าดำ เจ้าแมวตะกละจะเป็นเจ้าแมวหน้าดำไปแล้ว <laughs> แล้วก็ภาพนี้นะ เจ้าฉี่รถที่นอน ว้าวฉี่เป็นรูปหัวใจด้วย
ยังมีอีกตั้งเยอะ รีบเอาคืนมาให้ข้านะ
<laughs> นี่เป็นของสะสมส่วนตัวของข้าให้เจ้าไม่ได้หรอก
นิสัยไม่ดี
อย่าโกรธข้าเลย ข้าสัญญาว่าจะไม่ให้ใครดู
ไหนบอกว่าจะให้ของขวัญข้า เชื่อไม่ได้เลย
ใครบอกว่าสิ่งนี้คือของขวัญกันเล่า เอาละ เพื่อเป็นการขอโทษ ข้าจะสอนเจ้าสักสองกระบวนท่าดีไหม
เอ๊ะแบบนี้ <coughs> ก็ได้ จะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง
อืม จำได้ว่าพวกเราเคยมานั่งพักที่นี่ หลังจากฝึกวิชากันจนเหนื่อย เวลาผ่านไปสิบกว่าปีแล้ว ต้นไม้ก็เติบโตขึ้น ดอกไม้ก็ผลิบานแล้วร่วงโรย แต่พระอาทิตย์ตกดินนี้ยังคงเหมือนเดิม
ใช่แล้ว ตอนนั้นโกเอ๋อยังเป็นทารก นอนอยู่ในอ้อมแขนของอาจารย์ ใบหน้าเล็กๆของเขาส่องแสงในยามพระอาทิตย์ตกดิน <laughs> เพียงชั่วพริบตา เด็กคนนี้ก็สูงเกินไหล่ของข้าแล้ว <laughs>
ไม่รู้ว่า จะมีพระอาทิตย์ตกดินที่สวยเช่นนี้อีกไหม
อืม เราไปดูด้วยกัน
เจ้าอยากลงจากเขาเหรอ
อืม จริงๆแล้ว เจ้าก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม เรื่องที่อาจารย์บอกข้าเกี่ยวกับชาติกำเนิดของข้า เพราะงั้นถึงจงใจใช้ภาพเหล่านั้นมาทำให้ข้าดีใจ
ชีเหอ นี่เจ้า
พระอาทิตย์ตกดินที่เขาชานซิงงดงามนัก แต่ก็เหมือนศิษย์พี่พูดไว้ ว่าโลกนี้ยังมีอีกหลายที่ที่ข้าไม่ได้ไป และอีกหลายวิวที่ข้ายังไม่ได้เห็น ดังนั้นข้าก็อยากจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่อื่นบ้าง ว่าแตกต่างกับบนภูเขายังไง แน่นอน ต้องไปกับศิษย์พี่
เด็กซื่อบื้อ ตกลง ข้าสัญญา เราจะไปดูด้วยกัน
งั้น ตกลงตามนี้นะ
อืม ตกลงตามนี้